vẫn được bọn bằng được cọc bằng được để ta hỏi đây ta. hỏi à mình hỏi con. hỏi hỏi nè. เหมงกันกินก้น,นหัวฮะเหมือนกันลุ้มมี่สบายดีสบายดีเนเาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุกูชุกนพี่น้องเนาะปัจจุบันชุบวนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กล่าวสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกหนึ่งผู้โพลกับช่องยูทูบงว่าวิ่งชายใจกันดอยเพียงเนาะเจ็บคอพี่น้องเลยเนาะเสียงกระยักซิมแหงเลยอ่าอยู่ทั้งบ้านทั้งเพื่อนของน้องดอยพี่น้องเลยเนาะจได้กระเบิ่งชมนุ่มกันเอฟซีปัจจุคูนทุกคนพี่น้องเนาะทางพังลาวพังไทยหรือวทางต่างประเทศพี่น้องคุณแม่พี่น้องเลยเอฟซีใแม่ๆเอฟซีหลายคนเพิ่อนกัยังว่านั่นอยู่พี่น้องยงบ้าว่อยากให้เราเวียงกัน มาทั้งนี้เรื่องอะไรมาเนาะคือว่าข้ามุงหนามาทายตอนเศร้าตอนใจสายเขาก็เมื่อเฮ็ดเวียกเขานะพี่น้องเขาแบบบริบบไปทางอื่นทางไกลก็เลยนั่นเองถ้าว่าบุตรใจเอฟซีก็ FC, กต้องกราบขอโทษขอภยยัยเด็ดลัยช่วงนี้มันก็ยามเบียกพี่น้องกันเนาะอาจจะไปหางานทางอื่นกันคนข้างงายไหอันนี้ก็คือว่าต้นหมังม่วงพี่น้องไงเนาะปลูกอยู่แบบนี้เลยพี่น้องเไย เห็ดห uhm ัวเห็ดยางขังไว้เรียบร้อยขังไว้เรียบร้อยพี่น้องไยเนาะแกงยังได้นะหมอนี่เบิ้งก่อนแกงปลาแกงปลาตัวไม uhm ่บ่คือตัวเกาเนี่ยตัวไม้ได้ปลาอีกมูอานนี่กะอือแสดงว่ากินปลาเรื่อยช่วงนี้เนาะทีสลัดขึ้นมาอยู่ยังน้อยแมนบ่ต้องนอยกินปลาเรื่อยสลัดบ่อันนี้ก็มุ้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องไง มุงเรียบร้อยแล้วบานอ่าเด้อมีแต่หามเตียงเข้ามาไหว้ทั้งพรมพีระบ้านคนมาช่างคือไรเฮือนงามแท้นี่ฮะมอลงดอยนี่หายสบายดีเรียบร้อยสบายดี MC โมวีด้วยคนมาช่างคือไรเฮือนงามแท้นี่ฮะคนยังคนคือเจ้าคนคือเจ้านี่บ่คนคือใครคนคือเจ้าไรเฮือนงามบ่อ๋อบ่ เออโอ<ฮ>้ขดัดหมากแตงอีกกินบ่มันเผาไงเคยซื้อมันเผามากินบ่ขำขำขำกินกเชียวให้พยามผิดคำยามผิดคำลูกเจ้ากินได้อยู่เนาะเอาให้ลูกเจ้าเด่นมันเผาเนี่อ่ะให้ลูกเด่นนะเชื่อ,อมันบม่ก,กินดอกเจ้าหมากแตงเนาะน้ำจิ้มขัดปากมัน ทช้มอื้กินแต่มผเพลงกินกินอะไม่คื่เลเจ้าเคลียร์ไรนั่ก็เมืองน่ะเหตุกาแต่เจ๊กห้อแต่้งหที้องม่กูเอห Thôi con treo bọn này hả? không thọ ta đỡ, để ta. à thôi. học học nè nè. Hãy Ăn nhanh kinh quân nó hùa ha. nhanh. Mừng nghe. Mừng nghe. Đây đây chào đây sẽ bỏ một tiền. ยังกินมาได้รอกยังน้อยอยู่เป็นในไล่ลูกมาให้กอตดองคืนมอมาให้ผัวขอยื่อบอกพริกแม่ฮึบอกพริกบอกพริกแม่อืมก็ชื่อไลยฮะไลายแล้วเขามีบอกพริกกิน เจ้าก็เอามาทุกวันดิกากคาแต่คือในมันหนักปลูก <c oughs> เห็ดได้ยังยังดูคือเผ็ดไอยปลูกอยู่างนี้ในสวนค่ะหน้าปลูกก็เห็ดดิกาเบี้ยมันกาเบี้ยมหนอกเป็นเห็ดได้แต่ว่าน,นี่บ่อกนี่นะแต่บ้านเห็ดแด้ตอนเอามาสั่งสีมากเห็ดแด้เลยบอ าขาดแก้บนี้เนาะชุดใจแล้วบว้ามัโดฮชุดใจแล้วชุดใจแล้วเห็นอะไรบัตรไดน,นเหือนในทานะเนี่ยเรียบร้อยนะเป็นห้องน้ำอีกเ็นห้องน้ำอีกใช้จีคุญห้องน้ำตัวเจ้า แม่บใ่ไหมคุดบอบพอคุดเลยห้พัวพอดพออพอพอหักเลยเจ้าคุดน้ำแขนไปนะ ให้ขอมาบอนุ่งขอมาแล้วบอกเหมือนเหมือนบอกถ้ามาแต่บ้านนี่บอกคบว่าได้จก็ลงมาคืนอนอี้ม,มาทำไมได้ไปะมัเล่าบอกมา เด็กปูให้ด็งปู่นเด้เมืเ่อพูนดนะแตงเอากรงยไฮกรด่มเนอ,อจะว่ารักครไปจักใรักครไปจักโบนะโบนะรักคนะลลีอบลักขาย,ขายโค้ช <laughs> โคอย่างนี้แมนแมนแ โอ้ยตายละขายกบป้ากันไปโดนนะกบอะไ้ขายเมนบ่เไปยัเนเน้อไปยังหูหักยนว่าเ่เพียงนอกจากมเดงมาเปลี่ยนเอารถขายรถว่ะวันนี้วันนี้เมนบ่วนนี้เมนบมกเมนบเมยจะรักขายบ่นาน่นมี้ยังหัวเออเปิดนแต่มน

มันหูมันบึงบึงกระชับเบ,บาเล่าไปซื้อแดงไปล้ผัวแดงไลมันบึงเลยฮูมันเอองามเือนบึงบึงขีดเบาเล้าไม่ในเบาล้าพปทั้งนั้นแล้วไปห้องมอมันออกลูกเลยอยูไย่ไพอยู่ไอยู่เพื่อน แหงและคอยนี่ทำมันโลด<อ>ทำมันโลดบอเอาบอต้องเอาลูกทำมัน,นแค่นี้เจ้าคือโบเฮ็ดใช่ตอนนั้นเขามีเงินเขาวิเงินเขาชิเฮ็ดทำมันโลดมันนี่เจ็ดบี่บาทนี่ไม่เอ้อยังบเรกบเรกเกิดตอนนั้นเกิดตอนนั้นนะเจ็ดมันเด้อบแบบผังแคมเอ้าทำงบาลาวผังเข็ม เป็นยันกับมืออยากเห็ดมันโอ้คอยยั <Yeah. S 2> ยนยันยันแบบใดเห็ดมันฮะตัดฮะคอยยันยะยันเนี้ยค่อยยันผ้ายันเห็ดผา้าผา้าแบบยังงี้ผ้าทำอันไหนอืม คอยแล้เจ็บคอคือกันเก้งเก้าหัวย่านได้ลูกั่นให้เก่งมัน่ยอากไล่งาน,นได้เอาเครื่องมาตรวจได้วันันนี้นมันบ่นมีบ่มีสิเอาไปเห็นยังลูกมันนี่ลูกสองคนแต่พอได้พอแล้วขับมารูปหลายจังเลยนั่นนะบวกกุ้มเลยแห่นาม ขนะ่าวนั้นแม่จจริงใจกินใช่าลูกหลายพูดกินน,นาเห็นหน้าบอปี่นาบอ,อปอไปชื่อไปยักฮะม่ได้ว่าไปชื่อเห็นหน้าแล้วบ่คงจจิงบอค,คจิงดอยปเชนบอปบอเช เจ้าว่าปัวเจว้าจีมาง่ายบ่าวขึมาหึงหมื่นมาง่ายเตียนนะคะล่ะเตียนยะนะมุ้ยบอกว่าชาล้าเนยเย็บชีฝืนเองว่าวเราเขาใจนยจะเห็ดฮะมันเห็ดกับพายนุ่งเชื่อตัวนี้ไปแจกวานนี่กระบอกเชื่อไหม นุ่งตัวไหมอีบุไม่เดี๋ยวว่านุ่งแต่ตัวเก้าอ้าบอยู่บ่นั่งอ้าบเลยได้ไม่ใช่ฮะอ้ะอาบเล้วมันมีข้าในบุ๊บขันข้าในบุ๊บเ <c oughs> ต็บที่มันแบบมันท <c oughs> ูมันยังเลิฟแบเพื่อนอ่ะ <c oughs> มันเจ็บมันปวด เช็ดเลยมูเซ่เอ็เช็ดได้บ่น้ำกับเวลากินน้ำล้วม่อกลงหันเริ่มไปล้างมือลงหันเด้อมแบบนี้เด้อมเป็นมุมมากเด้รื้อลงลงไปล้างอยมีรูมไปล้างถ้วยล้างบวงกินข้าวกินโดนขับพรมหายใจกระตุกจับดีกินบ่หายใจกระตุกจับดีกินข้าวกับมวยมอยกินเอาถ้วยมาตั้งเดิ่เอาเด้อแบบนี้เริ่มฉันเพิ่นมาซื้อให้ได้กระตุกเพิ่นซื้อให้ยได้อยัางมูเซ่ยู่ เนี่ยเรจะมาไงเราโมนี่เยจะเมือกมาง่ายเด้อมาไฟเต้สาวควจะมาเจ้าจะปลูกก่ออยชไวปลูกช่ลงปลูกอืมปลูกบ่อยเลยบ่อยมดเลยนะมาริธาบาามีมาลาไว้ทาคอยเด้อเห็ดมั้ยมาราละมาริธาบ่กมันยากลูกคอยเห็ดเดยบอมีเวลาว่างใีเห็ดรดนั้ยมีาาว่างมีเห็ดรด อือบ่มีแล้วบ่ได้เฮ็ดหลาอัอนั้นไหนบ่มีลูกคอยอยู่มีก็สิเฮ็ดลูกขาบ่อยู่กบ่เฮ็ดอือก็สิเอาลูกลูกก็พัวไปเลยก็สิเอาให้มันเพงเอาบ่เอาบ่เล็กน้อยเพิ่นสิเอาอือมันมีเวลานี่มีเวลานี่เฮ็ดไดตอนนี้ไดบ่มีเวลาแล้วขาบ่เฮ็ดไดแบบนี้นะบ่ง่ายเนาะ จะนั่ยลูกกับหัวล้มใช่นั่นคือเมื่อวานนี่นั่อย่าให้โดนนานนั่นนั่นเจ้าก็จับลูกขึ้นแต่จิ้นไปจิ้นมาคือมาอันนี้ก็ได้ไม่ได้ย่ากิ้นยาเนี่ยยามือได้นะเบอร์น่ะยากินยาในบ่จังบ่ได้มือกูมือกินยาดี่ขนาดบ่ได้กินยาแต่เจ็บหัวนั่งเป็นบมได้ ฮะเจ็บหัวเจ็บหัวคำบวกกินน่นบ่กินเลยกว่าเจ็บหัวกินได้กว่าเจ็บพื้นเกลาเจ็บพื้นเกลาขนาดกินยาคือคือเจ็บคือแบบเป็นยังมันเป็นตามอากาศรแล้วเป็นตามอากาศอากาศมันเป็นแบบไรแก๊สพิษอ่ะมันเป็นคือเกลา เคยคอยก็ชิูผายแล้วมันออกว่าลูผาชื่อแดงแลวชื่อแดง <S 2> <S 2> ทำใบห้องหมอเพิ่นใบห้องหมอใช่อ่ะเพิ่น่อดนะเก่ Mai hoa, mong mong không mong Không mong Không mong mì mong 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 như mong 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 bông này hình mong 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 thiệt mong mong thiệt, thiệt mong mong thiệt, mong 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 nó mong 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 อะไรเห็ดยังนั่เเห็ดยังเห็ดหุดออกนี่ขีดข้าวมือแล้วมีมือมือขีดข้าวมือไม่ยังข้าวมือนี่ตัวเห็ดหลุดนั่งเห็ดมือศอกอกมือกันได้ไหมเสมือกันได้เจ้าเคยเห็นไหมชอบมือแมนชอบมือเห็ดยังชอบข่าวมือสิจกอันนี้ลูกกันได้หลุดออกอันได้จ้ะ อ๋อมอใช่ถุงมือถุงมือประตูนี่มือลูกได้ฮะเขาลูกเยอะนะแล้วกันแล้วกันแล้วกกันแล้วใหญ่ลูกผมใหญลูกผมเยอะแยะอ๋ออ๋ออยากกินนมบ๋อ ค่อยคือคอยคือกันแล้วงได้ลูกคอยยันได้งยันเนี่ยยันหมอจกไม่ฮันสียันเนี่ยคนชยคนจยนี่ไรหอดพุ่นโอ้ยนั่งโอยเนาะซอช่ยิงลูกเจ้ายิงยิ่งบจกนี้คือคนชิตาย จ็บงี้งี้ยันเลยจิบจทองจิบทองไฟไหวอะไรคอยได้คอยคือก็คอยคิดไปคิดีบังเข็มแล้มืออื่นมือคือเนี่ยเลยใพาไปบ้าอะเอเน่เอาว่าวบอ้าจะพาจะไปบางเก็มบ่มันกิประจำกอนมันจะว่ามือมือ้าจะจักแค้มันทีมาตอนไหนโอ้ยทางเริศแมหของผมนะถ้าลูกอยากนอนมาจักสวยเลย นอนได้มอนอี่น,นกระตือเลยนี่รู้หากระตือบ่ยายายจะปวดกลง่นเนางเนาะหาราบา,างชวนนั่งดอยอันพี่นองไม่เศ้านี่เพื่นมาปลูกพักหอมพักกาดให้มะกอมกมะแตงผู ในพักในอย่างปลูกลายอยู่บ่นพักบัวเพิ่งก็เริ่มออกแล้วเพิ่อนเอาเพื่องมาปกคือเอาเยียงบอกอ่าเดิมแล้วคำนับปลูกเต็มไปเต็มไปแล้วปลูกไปเลยเลยนี่บ่มีเวลาเราอะยังบ่มีเวลานั้นเราปลูกเต็มไปเต็มไปเลยๆก็โอเคแหละพี่น้องกันเนาะถ้าว่าทางใดกับเบิ่งชมน้ำกันพี่น้องเนาะถ้าเบื้องที่ดีเราก็เริ่มใหญ่เลย ผิดพลาดอย่งไดก็ต้องกับขอโทษขอภัยนำ้ำพี่เมยอฟซีพี่น้องกันเนาะเพื่อเพื่อนชานนันแป้นของเพลินเอ็นทีสำเร็จชมบูนบ้านีเนากับไายให้พ,พ่อแม,ม่พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งได้ชมนุ่มกันพี่น้องกันเนาะอ่าเพราะว่าตัวนี้เผนมุ้งมวานนี่น,น้องกันเนาะมุ้งมวานนี่แล้วแต่ว่าเพราะว่าผลบริษัทเขาทั้งหน้าพี่เนาะ อย่างไรก็ว่าชมร่วกันสำหรับคลิปนี้ก็ทำร่าพ่อแม่พี่น้องไปแล้วยู่ดีมีเฮงไม่ชุกชูกคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวดูวยทางต่างประเทศเมาเพียงเนาะไอ้มึงกึ่งกระบือยู่งมันนี่พี่น้องเลยเพียงเข้ามาทำเดชเบิงต้นมะม่วงเนาะเคนปลูกวานนี่จังไรก็เบิงชมร่วกันพี่น้องกันเนาะอ่าอืม อย่างนดอยอย่างยังอยู่ทั้งเฮื่อน,นอบ,นบ,อนนออบ่พี่น้องภาพคลิปนี้จะไปก่อนเนอะโค่าวคัมมาสบายดีพี่น้อง